สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้นะครับผมรุ่น 112 ปีของหลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณพระผู้ทรงบารมีธรรมด้วยปฏิปทาจริยวัตรงดงามนะครับผมที่สร้างในปีพ.ศ. 2542 นะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ พระปิดตาพิมพ์จัมโบ้หลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณรุ่น 112 ปีนะครับผมหรือชื่อรุ่นเต็มๆว่ารุ่นศาลาราชสังวราภิมณฑ์เพชรสยาม 112 ปีนะครับผมเป็นพระ ที่มีความพิเศษตรงที่มีผงเก่าของ พระเครื่อง 13 พิมพ์แรกนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็เนื้อผงเก่าของพระปิดตา ปลดหนี้อันลือลั่นนะครับผมจัดสร้างแล้วก็พุทธาภิเษกที่ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมณพระอุโบสถนะครับในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ.
2542 นะครับผม ขนาดขององค์พระนะครับนี่ฮะขนาดขององค์พระจากขอบหน้าตักนะครับผมจากซ้ายไปขวานี่จะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ส่วนสูงของพระนะครับผมจาก ใต้ฐานนะครับผมตรงขอบนะครับผมไปจนจรดขอบด้านบนเศียรขององค์พระปิดตานะครับผมก็จะอยู่ที่ 3.7 เซนติเมตรนะครับผม นะฮะด้านข้าง พลิกมาดูด้านหลังบ้างนะครับผม ด้านหน้านี่ก็จะเป็น รูปของพระปิดตาในรูปแบบของ พิมพ์จัมโบ้นะครับผมด้านหลังเขียนหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนะฮะเขียน ตรงนี้นะครับผม อินทสุวรรณโนหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอักขระ รายันนะครับผม ด้านล่างก็เป็นชื่อวัดนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ จะมีทั้งที่เป็นเนื้อผงล้วนนะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อผงใบลานที่มีสีดำนะครับผมมีฝังตะกรุดเงินด้วยนะครับผมแต่ว่าองค์นี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้ที่เป็น เนื้อผงล้วนนะครับผม นี่ฮะลักษณะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผมรายละเอียดพิมพ์ทรงนี้ก็จะมีความ ชัดเจนนะครับผม มีการปั๊มแล้วก็ อัดพิมพ์นะครับผมที่เป็นเอกลักษณ์เลยของ เนื้อผงวัดประดู่ฉิมพลีนี่ก็จะมีการเล็ดของ เนื้อ นะครับผมทะลักไปด้านหลังนะครับผมออกมาเป็นครีบในลักษณะแบบนี้นะครับผมมากบ้างน้อยบ้างนะครับผมทางวัดก็จะ ปล่อยทิ้งไว้นะครับผมโดยที่ไม่ได้มีการตัดแต่งนะครับผมบางองค์ก็จะ พอดีพิมพ์นะครับผมบาง ส่วนก็จะมีการล้นออกมาบ้างในลักษณะที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็น พระเครื่องอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่น่าเก็บสะสมนะครับผมเพราะว่าพระเครื่องที่ทันหลวงปู่นี่มูลค่าในปัจจุบันเรียกได้ว่า มีมูลค่าสูงนะครับผมเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับผม บางองค์ที่มีเนื้อสำคัญมีความพิเศษนี่อาจจะถึงหลักล้านเลยก็มีนะครับผม พระเครื่องของ หลวงปู่นะครับผมเป็นที่นิยมแล้วก็เสาะแสวงหากันมากนะครับผมในหมู่ลูกศิษย์แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับผมเนื่องจากปฏิปทาแล้วก็จริยวัตรอันงดงามของหลวงปู่แล้วนะครับผมก็ยังมี อีกอย่างหนึ่งก็คือพุทธคุณนะครับผมที่ เด่นแล้วก็เห็นผลชัดเห็นผลเร็วนะครับผม เห็นผลทันตานะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโชคลาภนะครับผมเมตตาค้าขายเมตตามหานิยมนะครับผมแล้ว รุ่นนี้นะครับผมอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับผมนอกเหนือจากพระผงเก่าที่เป็นพระเครื่อง13พิมพ์แรกนะครับผมที่มีมูลค่าสูงนะครับผมในปัจจุบันนะครับผมก็ยังมีผง เก่าของพระปิดตารุ่นปลดหนี้อันลือลั่นนะครับผมเป็นที่เลื่องลือกันนะครับผมนอกเหนือจากเวลาที่หลวงปู่หยิบพระเครื่องให้กับศิษยานุศิษย์แล้วก็แขกไปไทยมาที่มากราบหลวงปู่แล้วหลวงปู่ก็จะให้พรนะครับผมว่าให้หมดหนี้หมดสินนะครับผมแล้วก็ เป็นไปดังนั้นนะครับผมทำให้ พระเครื่องของท่านนะครับผม เป็นที่เสาะแสวงหากันมากนะครับผมเพราะว่ามีคำ นิยมแล้วก็พุทธคุณนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เร็วแล้วก็แรงชัดเจนนะครับผมในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับผมแม้แต่ต่างประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงอย่าง สิงคโปร์มาเลเซียนะครับผมฮ่องกงหรือว่าประเทศจีนนะครับผมก็เป็นที่นิยมกันมากนะครับผมพระส่วนใหญ่ของเรานี่ไม่ได้หมุนเวียนกันเฉพาะในประเทศนะครับผมต่างประเทศเขาก็ นำออกไปมากนะครับผมทำให้พระ เหลือน้อยลงไปทุกทีนะครับผม นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่นำมาแนะนำนะครับผมแม้จะไม่ทันองค์หลวงปู่นะครับผมแต่ว่าการอธิษฐานจิตผงเก่าๆนะครับผมก็มีวาระจิตของหลวงปู่อยู่ในนั้นนะครับผมจึงไม่แปลกเลยในพระเครื่องแต่ละรุ่นนะครับผมของ หลวงปู่นะครับผมแม้ สร้างหลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้วนะครับผมทางวัดก็ยังคงใช้ชื่อ พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมีพิมพ์ใหม่ๆนะครับผมก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ชมได้ศึกษากันอยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ